ครับในส่วนของการสาธิตการใช้งานนะครับผมในส่วนของผู้ใช้บริการนะครับผมหรือว่าลูกค้านะครับผมในการเข้ามาใช้บริการ ที่มีตัวฉากกั้นชุดนี้นะครับผมก็คือเราจะเดินเข้ามาแล้วก็ทำการล้างมือนะครับซึ่งตอนนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับผมก็คือเจลแอลกอฮอล์จะไหลออกมาอัตโนมัติเมื่อเราเอามือไปรองนะครับหลังจากนั้นก็คือเราก็จะวัดอุณหภูมิจากเซ็นเซอร์ด้านนี้นะครับการเอาหน้าผากมาอังเอาไว้นะครับผม พออุณหภูมิก็จะโชว์ทางหน้าจอด้านนี้ครับผมถ้าอุณหภูมิปกติจะเป็น โชว์ทางหน้าจอสีเขียวครับผมแล้วก็จะเป็นตัวเลขอุณหภูมิโชว์ขึ้นมาครับแต่ถ้าหากว่า ผู้ใช้บริการนะครับมีอุณหภูมิสูง นี่ครับผมในกรณีที่อุณหภูมิสูงก็จะแสดงเป็นหน้าจอสีแดงแล้วก็จะมีเลขอุณหภูมิค้างเอาไว้ครับผมซึ่งการจะวัดอุณหภูมิใหม่จะต้องให้ผู้ให้บริการหรือฝั่งพนักงานนั้นกดหน้าจอเพื่อรีเซ็ตใหม่ก่อนครับผม แล้วก็ในส่วนของฝั่งผู้ให้บริการนะครับหรือว่าพนักงาน ก็จะมีในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะครับผมซึ่งอาจจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับซึ่งสามารถกดได้เฉพาะทางฝั่งของผู้ให้ผู้ให้บริการหรือพนักงานนั้นๆนะครับตรงนี้ก็คือจะค้างอยู่จากเมื่อกี้ก็คืออุณหภูมิสูงอยู่ที่ สี่สิบหกจุดหนึ่ง องศาเมื่อเรากดก็จะเป็นการรีเซ็ตใหม่ครับผม ซึ่งถ้าผู้ใช้บริการหรือลูกค้านะครับมีอุณหภูมิที่ปกติเราก็จะสามารถใช้แป้นเหยียบตรงนี้นะครับผมกดเพื่อให้ฉากกั้นนั้นเลื่อนขึ้นลงได้ครับผม แล้วก็สามารถยื่นส่งผ่านเอกสารแล้วก็ ทำธุรกรรมกันได้ครับผม
จะได้ลองนั่งดู นั่งดู อืม
เดี๋ยวแล้วก็จะเป็นชุดของไมโครโฟนกับลำโพงครับผมที่มีติดตั้งทั้งสองด้านครับผมซึ่งเมื่อเราจะทำธุรกรรมเราก็สามารถกดเพื่อ พูดคุยกับอีกฝั่งได้ครับผม นี่นะครับก็เสียงก็จะไปออกทางด้านอีกด้านหนึ่งของฉากกั้นนะครับผมสามารถทำให้ได้ยินเสียงกันอย่างชัดเจนครับผมหรือเมื่อทำธุรกรรมกันเสร็จแล้วนะครับผมเราก็สามารถเลื่อนฉากกั้นลงได้ครับผม เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อและการสัมผัสกันโดยตรงได้ครับ ขอบคุณครับ ครับในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับผมให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับผม เมื่อล้างเสร็จแล้วครับก็ ให้วัดอุณหภูมินะครับบริเวณเซ็นเซอร์ด้านตรงนี้นะครับผม โอเคครับอุณหภูมิปกติครับผมสามารถเปิดฉากกั้นขึ้นได้ครับผมเพื่อทำธุรกรรมครับ แล้วก็ในการใช้ไมโครโฟนก็นะครับสามารถกดปุ่มเปิดได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับอันนี้ก็คือการสาธิตการใช้งานฉากกั้นอะคริลิกแบบกึ่งอัตโนมัติเพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ครับผมในส่วนของการใช้งานทางฝั่งของผู้ใช้บริการนะครับผมในการเข้ามา ก็คือเราจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะครับผมแล้วก็ วัดอุณหภูมินะครับผมทางเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิด้านนี้ครับผม ในกรณีที่อุณหภูมิปกตินะครับผมจะสามารถเปิดฉากกั้นใช้งานได้ตามปกติครับผม แต่ถ้าหากอุณหภูมิสูงนะครับผม อันนี้ก็คือจะไม่สามารถเปิดฉากกั้นขึ้นได้ครับ ก็คืออาจจะล็อกเอาไว้นะครับผมในกรณีที่อุณหภูมิสูงก็คือจะไม่สามารถทำธุรกรรมได้ครับผม ซึ่งก็คือเราจะต้องให้ลูกค้าหรือว่าผู้ใช้บริการไป ตรวจโรคนะครับผมว่าเป็นโควิดหรือเปล่า หรือว่ามีอาการไข้ยังไงมีอาการไม่สบายยังไงนะครับผม ซึ่งนี้เราก็จะสามารถรีเซ็ตได้จากการกดหน้าจอครับ ครับผม